สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ และวันนี้เราอยู่กับ New Nissan Almera ปี 2023 นั่นเองครับ วันนี้ Wongautocar จะพามาดูทีละส่วนนะครับผมว่าเจ้า New Nissan Almera เนี่ยมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไปเราไปรับชมกันได้เลย พูดถึงตัวกุญแจก่อนนะครับ กุญแจเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว จะเห็นได้ว่ารูปทรงใหม่นะครับผมมีปุ่มที่สามารถเปิดปิดตัวรถได้ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทรถนะครับผมแล้วก็ปุ่มเปิด ปลดล็อกฝาท้ายนั่นเองครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นการปลดล็อกฝาท้ายแบบ manual นะ ก็การที่เราจะได้กุญแจเจ้าแบบนี้นะครับ ผมจะมีเฉพาะรุ่น V แล้วก็ VL เท่านั้นนะผมต้องขอบอกก่อนอย่างนี้นะครับผมที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือเขาได้ใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ ที่จริงมันจะไม่ได้มีการตัดลวดลาย ไม่ได้มีการใส่สเกิร์ตไม่ได้มีการตกแต่งแบบ กันชนหรืออะไรมานะฮะตามโชว์รูมทั่วไทยเนี่ยเขาจะใส่ชุดแต่ง Ultimate ครับมันจะมี detail รอบคันให้เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเลยว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหน อันนี้ก็ลองติดต่อแล้วก็ลองสอบถามราคากับทาง dealer ที่เพื่อนๆไปดูนะครับผมว่าราคาเป็นยังไงบ้างเราเอาชิ้นไหนได้ไม่ได้ อันนี้ค่อยมาว่ากันเนาะเริ่มมาที่ดีไซน์กระจังหน้าของตัวรถนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างดูดุขึ้นกว่าเดิมนะ เป็นสัญลักษณ์ตัว V อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนคนกำลังจ้องเราอยู่แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าทั้งชิ้นนะครับ โดนปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูลงตัวแล้วก็ดูสวยงามแบบนี้นี่ผมลองลงมาให้ดูแบบนี้ก่อน เห็นไหมมันสวยมากๆเลยนะ อันนี้เป็นทุกรุ่นเนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบนี้เลยนะครับ มันจะมีความเงาเป็นดำกลอสครับ นี่เห็นไหมตัดกับสีโครเมียมของตัวรถ รวมทั้งเพื่อนๆจะได้โลโก้ใหม่ ของจางนิสสันแบบนี้นะครับ เริ่มใส่เข้ามาใน Nissan Almera ปี 2023 นั่นเองครับ เห็นไหมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ได้มีการฝังตัวเรดาร์เข้าไปครับ เพื่อนจะเห็นตัวปลั๊กตรงนี้ไหม เรดาร์เรื่องเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยเขาก็ยังคงมีให้เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ครับ เห็นไหมอันนี้ผมขอชมเลยนะ เขาได้มีการฝังกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวกล้อง 360 องศาเนี่ยจะมีให้เฉพาะรุ่น V แล้วก็ VL เท่านั้นนะครับ เขาจะทำงานควบคู่กับตัวระบบความปลอดภัยด้านบนที่เป็นกล้อง ADAZ เห็นไหม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยระบบความปลอดภัยของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าหรือว่า Lane Departure Alert หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะทำงานโดยการใช้เรดาร์จับ ทางข้างหน้าอะไรพวกนี้นะครับ แต่พอมีกล้องแล้วเนี่ยเขาจะทำให้ส่วนความปลอดภัยเนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผม Auto High Beam เนี่ยเขาจะอ่านกับคันหน้าวิ่งตามเส้นจราจรนะครับ ถ้าเราออกนอกเส้นนะฮะมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ รวมทั้ง แต่ว่าคันนี้ที่น่าเสียดายมาก ๆ เลยครับ เขาไม่ยอมให้ Adaptive Cruise Control มา เขาให้แค่ Cruise Control มาเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เขาจะมีพวกเกี่ยวกับการแจ้งเตือนของตัวรอบรถครับ ที่เวลา มีใครเดินผ่านนะครับผมหรือว่ามีวัตถุที่ค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนในจอให้เราเห็นเป็นมุมแต่ละมุมเลยชุดโคมไฟกันดีกว่านะครับผมจะดีไซน์คล้ายๆเดิม หรือเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ชุดไฟเนี่ยเป็นแสงสีขาวเป็น LED ยิง reflect กันกะในโคมแบบนี้เลยเห็นไหมอุ้ยโดนปิดทำไงดี โอเค <laughs> แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับกลมๆ เห็นไหมตัวโคมเอยอะไรเอยเนี่ยเขามีการบิวเป็นสีดำ gloss มาทำให้เพื่อนๆไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับ มันเข้ากันกับชุด กันชนหน้ามากๆเลย นี่แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ ไฟตัดหมอกเป็นไฟแบบ LED แสงสีขาวนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ครับที่มันดับไปเพราะว่าถ้าเราเปิดสวิตช์ on ของตัวไฟไว้นานเนี่ย ตัวระบบครับเขาจะตัดการทำงานทิ้งเพื่อ save พลังงานของตัวรถนั่นเองครับหนึ่งชุดแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามาที่ผมบอกครับก็คือชุด นี่สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเองครับสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยหรือว่าชุดแต่งรอบคันในแต่ละส่วนนะครับไม่ว่าเป็นด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้เนี่ยเขาได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่อง R&D ครับในการทดสอบนะครับว่าไม่ได้ทำไปเพียงแบบเล่นๆนะครับ ได้มีการทดสอบแล้วว่าตัวนี้เวลาขึ้นลูกระนาดหรือขึ้นทางชันนะฮะมันจะไม่ได้มีการไปกระทบกระเทือนหรือว่าไม่ได้มีการไปขูดกับตัวพื้นถนนหรือว่าลูกระนาดใดๆทั้งสิ้นเลย texture คือไม่ใช่เป็นสีดำ gloss ธรรมดานะ ยังทำเป็นผลึกอยู่ด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับผม sizing ของตัวล้อเนี่ยจะเท่ากันทุกโมเดลเลยก็ว่าได้นะครับ จะเป็นขนาด 195/65 R15 แบบนี้เลยนะครับ ลายล้อแม็กอาจจะดูplain ๆไม่มอย <laughs> ดูแบบว่าดูค่อนข้างเรียบมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะสวยกว่านี้ครับ ซื้อชุดแต่งของเขาครับ จะเป็นขนาดล้อ 16 นิ้ว แล้วก็ลายล้อแม็กค่อนข้างสวยมากๆเลย เป็นสีดำตัดกับสี โครเมียมนั่นเอง นี่ผมให้ดูตัวกล้อง ADAZ จะอยู่ตรงนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งของคันนี้เนี่ยคือเขากระจกบานหน้านะครับ เพื่อนๆจะได้ Acoustic Glass มาด้วยนะ เพื่อลดการต้านของตัวลมนะครับ ลดแรงเสียงนะฮะเข้ามาตอนที่เราขับขี่นั่นเองครับ ชุดหลังคาข้างบนเนี่ยตัวนี้เป็น two-tone ใช่ไหมครับ เราสังเกตการเก็บงานของเขาครับ เพื่อนๆจะเห็นผลึกเห็นไหม คือเขาไม่ได้ทำสีเล่นๆนะเขามีการลง detail ครับผมแล้วก็ทำชุดสีออกมาแล้วก็เว้นตรงช่องตรงนี้เนี่ยทำให้มัน ดูดีครับ ดูไม่ ดูไม่เหมือนกันพ่นสีทับอะครับดูเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ได้แบบนี้นะครับผม ทั้งตัวหลังคาก็เป็นผลึกเช่นเดียวกันนะฮะ ทำชุดสีมาดีมากๆเลย บานเฟรมก็เป็นผลึกเพื่อนๆดูดิ อันนี้คือค่อนข้างใส่ใจ detail อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ลากมาถึงตรงด้านหลังตรงนี้ครับ เห็นไหม เขาก็ใช้เป็นสีตัวเดียวกันกับทั้งตัวกระจังหน้าตัวซุ้มล้อตัวหูกระจกคือใช้มาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดแบบนี้เลยนะอันนี้ค่อนข้างทำมาดีครับนี่เห็นปะกระจกก็จะมีผลึก ที่เป็นเม็ดสีสีดำ gloss แบบนี้ครับสวยสวยเลยแล้วก็นี่ครับเป็นไฟเลี้ยวนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่เห็นปะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีกล้อง360องศานี่อยู่ทางด้านใต้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี blind spot มาให้ด้วยนะเอาสิ เห็นไหม เขามี blind spot มาให้ด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็ถัดมาครับตัวนี้จะมีตัวที่เป็นComfort Key นะฮะก็คือหรือว่า keyless ก็ได้ก็คือจะเป็นการกดครับ เพื่อล็อกนั่นเองครับหูกระจกจะพาไปนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการปลดล็อก เห็นไหม มีให้ทั้งคู่หน้าเลยนะทั้งฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่ง ผู้นั่งต่อหน้านั่นเองครับ ผมค่อนข้างชอบการออกแบบบั้นท้ายนะฮะตั้งแต่ตัวโครงเสา B ลากลงมาตรงโครงเสา C เนี่ยแหละครับมันทำให้ดูตัวรถเนี่ยดู curve แล้วก็ดูยาวใหญ่นะฮะการออกแบบด้านหลังคือทำได้ดีมากๆครับขนาดยางหลังนะครับก็เท่ากันกับด้านหน้าครับคือ 195/65 R15 นั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นชุดแต่งที่ขาดหายไปนะครับผมก็คือจะมี shark fin ให้ครับแต่ shark fin เนี่ยจะเป็นแค่ชุดแต่งเท่านั้นนะครับไม่ได้มีอิริยาบถในการ ขึ้นส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเขาฝังตัวเส้นวิทยุนะฮะนี่จะอยู่ทางด้านกระจกด้านหลังตรงนี้เนาะอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับผมจะเป็น ducktail ด้านบนนะครับเป็นสีดำ gloss เนาะ สวยเลยก็เป็นชิ้นเดียวกันครับเป็นสีเดียวกันเลยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นตัวไฟถอยน่าจะเหมือนเดิมนะแล้วก็จะเป็น V shape แบบนี้ครับผมปลดล็อกให้ดูก่อนนี่เห็นปะแต่ตรงนี้ยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่นะครับเบรกเอยอะไรเอยน่าจะเป็น LED แล้วนะฮะ สวยเป็น V shape แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ VL ก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็ detail ต่างๆนี่ Almera อยู่แบบนี้เนาะ ด้านล่างครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ที่เป็น สเกิร์ตชิ้นล่างด้านหลังนี่แหละครับตัวนี้ มีทำลายคาร์บอนมาแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นนี่พลาสติกนะครับ เป็นท่อหลอก2ชิ้นแบบนี้นะครับไม่เจาะรูด้วย <laughs> แล้วก็ท่อจริงครับจะอยู่ด้านในตรงนี้ หลอกได้เนียนตามากๆเลยนะ <laughs> โอเคเรามาดูอ่ะตรงนี้กล้องถอยหลังนะฮะมาดูด้านหลังกันปึ๊บ ทุกครั้งที่เปิดปิดฝาท้ายนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้นะครับ ด้านบนมีการทำเป็นตัว ห่อมาดีๆแบบนี้นะครับ การเก็บสายเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นไงบ้างนี่การเก็บสายจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็ด้านใต้เนี่ยจะมีหลอดไฟดวงเล็กๆกลมๆอยู่ตรงนี้ดวงหนึ่งนะฮะแสงสีส้ม เหมือนหลอดไส้เลยแต่น่าจะเป็น LED นะ <laughs> โอเค แล้วก็นี่ทางด้านในเป็นไงบ้าง ก็จะประมาณนี้พื้นที่เก็บสัมภาระเขาเคลมไว้นะว่าเยอะที่สุดในคลาสนะครับแต่ผมมองดูแล้วเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่พอสมควรแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่ จะมีชุดปะยางอะไรอย่างนี้นะครับมาให้แล้วก็ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เนาะโอเคเราไปดูภายในกัน มาดูภายในกันปึ๊บ โอ้ โอเค <laughs> ตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกเด็กให้เหมือนเดิมนะครับทั้งสองบานเนาะแล้วก็ แต่ละส่วนเนี่ยเขาพยายามบุหนัง นุ่มๆมานะครับแบบนี้เลยนี่ตรงนี้แต่ละส่วนเห็นไหม soft touch มาแต่ละส่วนเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นลาย Kevlar ตรงนี้นะครับกระจกไม่ auto นะเฉพาะคนขับเท่านั้นถึงจะเป็น auto แล้วก็จะมีตัดสีน้ำเงินแบบนี้มีไฟ ambient ซ่อนไว้อยู่ทางด้านใต้นะครับแล้วก็มีนี่ทำลาย Kevlar เขียนว่า Almera แบบนี้ มีที่วางแก้วให้1สล็อตนะอันนี้ดีทั้ง2ฝั่งเลยนะครับไม่ต้องไปแย่งกันวางตรงกลางนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเขาจะมีชุดแต่งที่เป็น plate ติดตรงนี้ครับ เบาะเอยอะไรเอยเหมาะกับการนั่งประมาณ2คนนะครับแต่เมื่อกี้ลองอัดไป3แล้วนั่งได้ครับ เบาะเขาทำ soft มาถึงด้านข้างตรงนี้ผมค่อนข้างชอบนะเวลาเราเลี้ยวนะครับคนนั่งตอนหลังเนี่ยจะเจอกับความนุ่มนวลตรงนี้อันนี้คือดีไซน์มาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นช่อง USB Type A 1 สล็อตเท่านั้นไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ประมาณนี้แหละสำหรับด้านหลังที่จับเอยอะไรเอยก็มีมาให้ครับแต่ก็ไม่สามารถพับเบาะได้นะ มี ISOFIX มาให้ครับนี่มีโลโก้ตะขอจะอยู่ตรงนี้นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ไม่มีที่พักแขนตรงกลางเห็นไหม ผู้นั่งตอนหน้าปุ๊บ นี่เป็นไงเห็นปะข้างประตูก็จะมีตัวกดล็อกปลดล็อกนะครับปรับกระจก ปรับล็อกไม่ให้เปิดกระจกนะครับ auto บานเดียวเท่านั้น แล้วก็นี่ลาย Kevlar แบบนี้อย่างที่ผมบอกครับทุกบานเขาจะดีไซน์มาเหมือนกันเลยก็คือเขาทำ touching นุ่มๆแบบนี้มาให้นะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ แผ่น plate ไม่มีนะครับต้องซื้อเหมือนเดิมแล้วก็ เบาะยังเป็นการปรับ manual ก็คือตัวนี้ปรับเอนนะครับแล้วก็ปรับความสูงต่ำของตัวเบาะอันนี้น่าจะเป็นการปรับลงต่ำที่สุดแล้วนะครับ ตอนเมื่อกี้ผมไป test มาก็ใช้ได้ใช้ได้ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับเปิดกระโปรงแล้วก็ตัวปุ่ม Auto Start Stop นะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยเราสามารถที่จะ add on ซื้อ accessory เป็นแบบสปอร์ตได้นะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ครับเบรกมือยังเป็นแบบ <laughs> คันโยกอยู่นะแล้วก็ปุ่ม Auto Start Stop นะครับคันเกียร์มีตัวเกียร์ low มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ช่องวางของประมาณนี้เลยที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น พวงมาลัยจะมีระบบ cruise มาให้นะครับ Entertainment อยู่ตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ D shape สวยๆแบบนี้เลยนะครับขึ้นลงออกสะดวก ด้านขวาจะเป็นอนาล็อกนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นดิจิตอลเรากดให้ดูนิดนึง นะ นี่ เห็นไหม นี่เห็นป่ะเป็นสามารถปรับดูค่าต่างๆได้ แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เฉพาะตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับจะมีการแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้นะครับ ประมาณถ้าต่ำกว่า 75% เนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับผม หน้าจอก็ยังเป็นจอเดิมอยู่นะครับตรงนี้ทำ touching มาเป็นสีน้ำเงินนะแต่ด้านบนจะเป็น พลาสติกอย่างนี้นะครับจก frameless นะครับปรับแสงเป็นแบบอัตโนมัติกึ่งกึ่งแล้วกัน <laughs> แล้วก็ไฟด้านบนจะเป็นสี warm นะครับ ปุ่มมีปุ่ม SOS ให้แต่ปุ่ม SOS เนี่ยอาจจะต้องกดค้างเพื่อโทรออกเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีการฝัง eSIM ไว้ครับใช้เกี่ยวกับระบบ ตัว Nissan Connect Service นะครับ Nissan Connect Service เป็นแอปที่สามารถใช้ค้นหาตัวรถยนต์ผ่าน Google Map หรือ Apple Map ได้นะครับนอกจากนั้นตัวแอปเนี่ยยังสามารถสั่งการรถยนต์ได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟหน้ารถนะครับส่งเสียงแตรแจ้งเตือนว่าตัวรถอยู่ตรงไหนล็อกรถปลดล็อกรถรวมทั้งสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แอร์เย็นฉ่ำๆกันเลยนี่ปุ่มแอร์นะครับแล้วก็ช่องชาร์จ USB Type A แล้วก็ปุ่ม Power Outlet แล้วก็ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ชาร์จ wireless นะครับแล้วก็จะเป็นแท่นชาร์จ wireless นั่นเองอยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองแล้วก็ไปลองขับกันดูว่าเจ้าตัวนี้มีความที่การขับขี่เป็นยังไงนะครับผมสมรรถนะการ handling นะครับหรือว่าอัตราเร่งจะเป็นอย่างไรไปเราไปดูกันต่อนะครับ
ก่อนที่เราจะไปทดลองนะครับผมก็จะพามาแนะนำคร่าวๆของตัวรถนะครับพวงมาลัยเป็น D shape แบบนี้นะครับเพื่อการลุกเข้าลุกออกของตัวรถที่ง่ายขึ้นเองครับมีระบบ Cruise Control นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คำสั่งเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดฝั่งซ้ายจะเป็น Entertainment นะครับ Feeling Touching ของพวงมาลัยเนี่ยจะเน้นเนียนเนียนเป็นหลักนะแล้วก็ค่อนข้างลื่นๆนะครับ โอเคแล้วก็หน้าจอฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นอนาล็อกอยู่นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นดิจิตอล แล้วก็มีพวกการแจ้งเตือนต่างๆของตัวรถระบบความปลอดภัย Lane Departure นะครับป้องกันก่อนการชน แล้วก็พวก Auto High Beam นะครับ เพราะว่าเขาใช้กล้อง ADAZ ที่ติดอยู่ด้านบนเนี่ยแหละครับคำนวณแล้วก็อ่านค่ากับ ทางด้านหน้านะครับ กระจก frameless ตัดแสงยังเป็น manual อยู่แบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่ม SOS ตรงนี้นะครับผมช่วยในการโทรเข้าโทรออก เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาฝังตัว eSIM ไว้เพื่อ ในการใช้งานหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นการ connected กับตัว Application นะครับ Nissan Connect นะครับ แล้วก็ตัว โทรออกไปยังศูนย์ SOS นั่นเองครับ หน้าจอตรงนี้เป็นไงบ้างก็ยังคล้าย ๆ เดิมอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แท่นชาร์จ wireless ครับผมแล้วก็ นี่ การดีไซน์ นี่ตัดสีนะครับ ให้มันดู matte มีความ touching ดูแบบ ดูดีนะครับผม soft touch นุ่มๆนะฮะแต่ว่าก็ด้านบนยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็น่าจะมี ambient light อยู่ทางด้านข้างประตูนะฮะ โอเคตอนนี้เราต่อคิวลงสนามกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรา มาดูกันว่า feeling การขับขี่จะเป็นไง คือมันก็น่าจะคล้ายๆเดิมอยู่ แต่เขาที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีตัวคาเมล่าตรงนี้ครับ ที่จะเป็นกล้องมองรอบคัน เห็นไหมจะแยกเป็นซ้ายขวา แล้วก็หลัง แล้วก็ด้านหน้านั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหน้าเนาะ ถามว่า มันชัดถึงขนาดนั้นไหมอาจจะยังไม่ได้ชัดอะไรมากครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นถังน้ำแข็งแล้วก็มีเท้าคนยืนอยู่เนาะ ตรงนี้เวลาเราขับไปในเมืองหรือว่าที่ที่มันแบบค่อนข้างจะแคบหรืออะไรเงี้ย อันนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรในรถเกรดประมาณนี้เห็นป่ะแล้วเขาก็มีตัวเรดาร์ครับที่เวลาคนเดินไปตรงไหนเนี่ยเขาจะขึ้นเลยว่ามีวัตถุเคลื่อนไหวครับทำให้เราต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ นี่ ประมาณนี้ โอเค position ผมปรับตัวเบาะลงต่ำสุดแล้วนะครับ ทุกอย่างยังเป็น manual อยู่นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยอันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยพอเราปลดสลักพวงมาลัยมันจะตกลงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถอยเข้าดึงออกแล้วก็ขึ้นแบบนี้ได้สี่ทิศทางอันนี้ขอชื่นชมเลย เพราะว่าในรถยนต์ทั่วไปนะครับ เกรดประมาณนี้เนี่ยมักจะไม่สามารถปรับพวงมาลัยได้แบบนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่านะครับ วันนี้พี่อะไรครับผม
บอสครับผม
พี่บอสนะครับ ก็พี่บอสจะมาแนะนำในการที่เราขับขี่กับเจ้าคันนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเค โอ้ คันเร่งดูเบาๆ
<laughs> เลี้ยวขวาครับ
ปึ๊บ
แล้วก็ขวาสุดเลยครับ
ขวาสุดตรง
ใช่ครับ
โอเค
ทางเข้าไกลๆนู่นเลยครับ
ครับผม อันแรกจะเป็น
อันนี้ก็คือจะเป็น long slalom ครับก็คือความคล่องแคล่วของตัวรถของพวงมาลัย
ครับ อืม
ก้าวได้เลยครับ40
ได้ครับ อ๋อ ถือว่าพวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างเบาในระดับหนึ่งเลยนะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็การที่เราจะ control เขาเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ
ครับ อย่างอันนี้ก็คือเป็น scene แบบ low speed ในเมืองเนี่ยครับความเร็ว 20
ฮะ ครับผมก็ตามเส้นทาง
ดูความคล่องแคล่วใช่ครับ
โอเค อึ๊บ โอ้
แล้วก็ตรงไปเลยครับ
โอเค
เข้าไปร่อนนู้น
ได้ครับ อันนี้เป็น
อันนี้คือเป็นแบบหักหลบ
ก็คือปึ๊บ
แล้วต่อไปก็คือเป็นโค้งขวายาวเลย
โอเค ก็คือเราต้องสังเกตกรวยเอานะครับ
ครับผม
ดูลายก่อน
เดี๋ยวรอบแรกให้ดูลายก่อนก็ได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
แล้วก็ขวาเพื่อเข้าสลาลมอีกรอบหนึ่ง
เราจะค่อนข้าง
โค้งขวายาว
ได้ยินเสียงหน้ายาง ของตัวรถอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่า ต้องบอกว่าสนามที่นี่ก็สมบุกสมบันมาก นะฮะ
ใช่ครับ
โอเค ว่าคันที่เราทดสอบจะเป็น Max 15 ใช่ไหมครับพี่
ครับผม อย่างนี้ก็ low speed เหมือนเดิมครับ
โอเค
นี่ครับก็กลับไปเริ่มใหม่
อ๋อโอเค
อันนี้คือครบรอบ
โอเคโอ้ได้ลองหลายอิริยาบถมากๆเลยนะฮะคือสัมผัสแรกอ่ะผมรู้สึกเลยว่า
หนึ่งรอบ ครับ
พวงมาลัยมันเป็นรถที่ control ง่ายมากๆนะครับในการที่คุณจะบังคับเขาไปยัง เส้นถนนหรือว่าเจอทางที่ไม่ดีอย่างนี้แล้วก็คุณจะหักเหลี่ยวเขาได้แบบง่ายๆแบบนี้นะฮะ
คือจะสังเกตว่าเวลาเราหักเลี้ยวครับ
ครับ
ความ matching ของพวงมาลัยเนี่ยจะตอบสนองไปจน
อืม
รัศมีของทุกรัศมีการเลี้ยวเลย
อ่า
อืม
ก็เหมือนแบบว่าเหมือนคุณบังคับยังไงแล้วตัวรถมันก็จะไปตามที่คุณต้องการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นเองครับ
ตั้งแต่เราเริ่มหักเลย
อ่า คือผมมองว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนคล้ายๆว่า ชอบการไม่ได้แบบเป็นรถแบบเน้นหนักมากอะไร
อ่าใช่ครับ
มากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะ
เพราะอย่างที่เราเข้าใจกันคือค่อนข้างที่จะเซตให้มันเป็นกลางๆคือทั้งผู้ชายขับและก็ผู้หญิงขับได้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืม อืม การตอบสนองของเบรกเนี่ยอาจจะผมจะใช้การเลียเบรกก่อนมันจะรู้สึกว่าค่อยๆ
อือฮึ
อุปนิสัยของตัวรถมันอาจจะแบบไม่ได้แบบดูกระจึกขนาดนั้น
ใช่ครับใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาแบบกดไปแล้วมันเบรกกระทันหันหรือเบรกแบบ
หัวทิ่ม
จับจ้าใช่เวลาขับในเมืองมันจะขับยากมาก
<laughs> ครับผม
เพราะว่าเราต้องแบบถอนเร่งถอนเร่งตลอด
ใช
การคุมในเมืองค่อนข้างที่จะยาก
่ อืม
เพราะงั้นเขาเลยเซตมาให้แบบกลาง
ครับ บางคนก็มองว่ามันอาจจะอ้วกแตกได้นะครับถ้าเป็นแบบนั้น
ๆอ่าใช่ครับใช่
อืมเข้าใจแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงเบรกเขาทำมา <laughs> เอาอยู่อยู่แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> โอเค แต่ว่าต้องบอกคนดูอย่างนี้ครับว่าแต่ละสถานีเขาจะมี limit ไว้อยู่นะครับเราพยายามทำตามกฎก่อนอย่าเพิ่งไปแหกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลวยกระจุยกระจาย นี่ โอเคอีกรอบเดียว
ครับผม
<laughs> ให้รู้ feeling ของตัวรถเพราะว่า ห่างหายจากการที่ขับ Almera เป็นนานมากๆโดยปกติจะลองตัวคลิก
อืม
e-power อันนั้นก็ชอบการตอบสนองของตัวคันเร่งเขาทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะฮะ โอ้ เป็นอย่างที่พี่บอกจริงโอ้โหไปตามมือเราเลยนะฮะ
ครับ
แต่บางคนอาจจะยังงงๆกับ ตัวพวงมาลัยที่เป็น ท้ายตัดแบบนี้หรือว่าที่เขาเรียกว่า
อืม
D shape ใช่ไหมครับพี่
ดีเชฟ ครับ
แบบว่าเฮ้ยเวลาเราสาวไปมันจะ
อ่า
ยากหรือเปล่าแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมมองว่ามันก็จับง่ายเหมือนกันนะ
<laughs>
รถ 1.0 เทอร์โบค่อนข้างตอบสนองกับคันเร่งเร็วอยู่พอสมควรครับคุณแตะคันเร่งไปเนี่ย ค่อนข้างคือช่วงจังหวะออกตัวมันมีอาการ ถีบออกไปให้เราเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยเขาพร้อมที่จะพุ่งไปให้เราแต่ว่า มันจะ พุ่งไปสักพักหนึ่งมันจะอมไปอีกนิดนึงแล้วเขาก็ค่อยปล่อยมาอาจจะต้องดูรอบความเร็วนิดนึงนะฮะ โอเค นี่ โอเคนี่เห็นไหมอันนี้เราก็ลองกดให้มันเยอะกว่าเดิมหน่อยนึงก็จะเห็นได้ว่าเอาอยู่ครับแล้วก็ไปตามที่เราสั่งได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขอฟังเสียง แรงสั่นสะเทือนนิดนึง เบาบางนะเพราะว่าจริงๆกระจกบานหน้าถึงแรงลมปะทะก็ตามนะครับกระจกบานหน้าเป็น Acoustic Glass นะครับมันทำให้ แรงปะทะของลมเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเดิมนะครับ ที่เราขับความเร็วเมื่อกี้หรือว่าช่วงจังหวะโค้งเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของแรงปะทะสักเท่าไหร่มันจะมีบ้างเล็กน้อยของตัว ลมนะฮะเราต้องออกทางนี้ใช่ไหมครับ เป็นเสียงของตัวลม จากพื้นถนนนะครับผมจากยางที่มันบดถนนนะอันนั้นเพื่อนๆจะได้ยินมากกว่าปกตินะครับผมถามว่ารถประเภทนี้รถไซซิ่งนี้เสียงประมาณนี้โอเคไหมผมว่ามันยอมรับได้เลยนะฮะ นี่แหละ เราก็มา ลองกันให้ดูว่า feeling การขับขี่เป็นไงการตอบสนองเป็นไงต้องขอขอบคุณพี่บอสมากๆเลยขอบคุณครับนี่ส่งพี่บอสในร่มกันร้อน
ครับขอบคุณครับ
<laughs> อึจ้า นี่แล้วก็กล้อง360องศาที่เราบอกครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำความเปิดได้ถึงความเร็วที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้เราลองลงสนามหรือว่าบนถนนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูว่าเป็นอย่างไรดีกว่าเนาะ โอเค นี่เห็นป่ะมีการแจ้งเตือนคนเดินเข้ามานะฮะ อึ๊บ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับโอเค
ขอบคุณครับ